ขออีกประเด็นหนึ่งประเด็นเรื่องของพรบ Entertainment Complex ซึ่งคุณหญิงชัดเจนว่ายืนยันว่าไม่เอามาตลอด ทีนี้อยากให้คุณหญิงฉายภาพก่อนว่าทำไมสาเหตุที่ไม่รับในเรื่องของพรบตัวนี้มันเพราะอะไรยังไง
คืออย่างนี้ค่ะ เอ่อจริงๆถ้าย้อนไปตอนดีตอนดีเบตนะไม่ได้อยู่ในนโยบายของของพรรคไทยสร้างไทยแน่นอนนะคะแต่ก็มีการตั้งคำถามเช่นหนึ่งหนึ่งสองเอาไหมอ่าเอ่อคาสิโนถูกกฎหมายเอาไหมในการดีเบตช่วงเลือกตั้ง
ครับ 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 ครับ
จะมีพิธีกรในแต่ละรายการถามหนึ่งหนึ่งสองเราก็บอกว่าเราไม่แก้นะ
ครับ
บางพรรคก็จะบอกว่าแก้แต่แก้นู่นแก้แม้แต่พรรคเพื่อไทยเองก็ขอบอกแก้
ครับ
นะคะ
จำ จำได้ครับ
อ่า Entertainment Complex เหมือนกัน
ครับ
พี่เอ่อไม่ใช่ Entertainment ขอโทษบอล
บ่อน
อ่าพี่ก็บอกเอ่อพี่ก็ตอบบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนดีมันก็มี
ครับ
ถ้าสามารถทำได้อย่างรอบคอบ
ครับ
นะคะเอ่อส่วนเสียก็มีดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยรัฐควรจะต้องทำเอง
ครับ
ลองดูสักแห่งหนึ่ง
อืม
นะพี่ก็วันนั้นไม่นึกว่าเขาจะจะมีพรรคเพื่อไทยผลักดันเพราะพรรคไทยไม่เคยพูดถูกไหมเราก็ตอบตอบในหลักการอย่างนี้ได้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า
ผลักดัน ครับ
Entertainment Complex ที่ซ่อนบ่อนคาสิโนเนี่ย
ครับ
เอ่อมันคือเรื่องบ่อนเป็นหลักเลยเรื่องบ่อนนี่แหละเป็นหลักเพราะถ้าจะทำ Entertainment ที่ไม่มีบ่อนไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายใหม่
ที่มันตามบัญชี แนบท้ายเนี่ยไม่ต้องเลย
ไม่จำเป็นเลยเพราะว่าสวนสนุกสวนน้ำสวนอะไรมีเยอะแยะไปหมดถูกไหมคะเอ่อฮอประชุมก็มีคุณก็ไปลงทุนสร้างฮอใหญ่ๆสินะถ้าอยากได้คอนเสิร์ตใหญ่ๆรัฐบาลก็ลงทุนไปสิหรือจะเอาเอกชนมาร่วมลงทุนก็ได้
ครับ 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 อืม ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมคอนฮอคอนเสิร์ตใหญ่ๆแต่หัวใจคือต้องการบ่อนถึงออกกฎหมาย Entertainment Complex พี่ถึงใช้คำว่า Entertainment Complex เนี่ยซ่อนบ่อนคาสิโน
ซ่อน ครับ
นะแล้วยิ่งร้ายไปกว่านั้นอีก
ครับ
ก็คือจะเอาพนันออนไลน์
ครับ
แทนที่จะต้องปราบทั้งบ่อนเถื่อนทั้งพนันออนไลน์นี่กลับจะทำให้ถูกกฎหมายเอาพนันออนไลน์เนี่ยมา
ครับ ถูกกฎหมายด้วย
back
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยคนที่ไปเล่นบ่อนจริงๆเนี่ยมันน้อยลง
ครับ
มันถึงเห็นเพื่อนบ้านเราเจ๊ง
อืม
เห็นแม้แต่ดังๆอย่างหมาเก๊าคนก็ลดลง
ครับ
นะเพราะมันนอนเล่นอยู่บ้านได้แล้วก็สนุกนะแล้วเอ่อเราจะมาใช้ในประเทศไทยเนี่ยข้อแรกที่พี่ถามก่อน
ครับ
ว่าเอ่อเราจะสามารถบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดได้แบบสิงคโปร์ไหม
อืม ครับ
นี่คือหัวใจเลยพี่ไม่เชื่อน้ำยา
ครับ
ว่าจะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเคร่งครัดนะเพราะวันนี้เราเห็นบ่อนอยู่ข้างโรงพัก
อา
เห็นยาบ้าขายอยู่หน้าโรงเรียนขายง่ายกับขายอะไรนะเกลื่อนยิ่งกว่าลูกอมบางชนิดอีก
ครับ ครับ
นะเราเห็นอะไรสินค้าต่างประเทศ
ครับ
ทะลักเข้ามาไทยโดยที่ผิดกฎหมายทุนจีนนะขอโทษทุนเทาอย่างเงี้ยนะคะออกมาเต็มไปหมดถามว่านี่
ครับ
เราเรื่องใกล้ตัวเรายังปราบไม่ได้เลย
ครับ
แล้วนี่คุณจะทำให้บ่อน เอ่อ ถูกกฎหมาย โดยผูกกับ เอ่อ พนันออนไลน์ด้วยเนี่ย
ยิ่งหยัก
โอ้โห
หนักเลย
เจ๊งเลยรับรองคนที่
ครับ
เอ่อ ชัก ชักจูงง่าย แน่นอนเยาวชน
ครับ
นะ สอง คนยากคนจน เพราะเขาไม่มีทางเขาก็ต้องเสี่ยงภัย
ครับ
เขาถึงซื้อลอตเตอรี่
อืม
อ่า ถึงซื้อหวยใต้ดินถูกไหม
ครับ
เอ่อ เขายอมไม่ใช่เสี่ยงภัย เสี่ยงโชคนะ เขาก็ต้อง เอ่อ ต้องการ รวยอะนะ มีความหวัง ดังนั้นเนี่ย มันยิ่งซ้ำเติมปัญหาของประเทศเลย
ครับ
อย่างที่สส เอ่อ ชัชวาลของพรรคไทยสร้างไทยอภิปรายเนี่ยนะคะ เอ่อ คนนี้ยังไม่ ไม่ได้เป็นงูเห่านะ
ครับ
อ่า เขาอภิปรายเรื่องคัดค้านบ่อนคาสิโนเนี่ย เขายกตัวอย่างที่เขาเห็นเลยว่าน้องอายุ สิบห้า ที่บ้านเกิดเขาเนี่ย
ครับ
เอ่อ ต้องฆ่าตัวตาย เพราะไปติดพนันออนไลน์โดยเริ่มจากอะไรรู้ไหม เริ่มจากสล็อต
สล็อต
ตาละบาท
ครับ
ตาละบาท จบที่ขโมยของพ่อแม่ เป็นแสน
ครับ
จำนวนเงินเป็นแสนแสน แล้วไม่มีทางออก ต้องฆ่าตัวตาย เพราะว่าไอ้ทางนายบ่อน
อืม
มันก็มาทวง
ครับ
นะ อันนี้แหละ เอ่อ และ ข้อผิดสังเกต อันนี้คือหลักการว่ามัน มันไม่ดีหรอก คือ เอ่อ ของไทยจะเปรียบเทียบกับโมเดลของฟิลิปปินส์ใกล้เคียงที่สุดฟิลิปปินส์มีบ่อนมา
ครับ
ห้าสิบ ปี มีออนไลน์ด้วยนะ แล้ววันนี้เป็นไงฟิลิปปินส์ก็แยกคนก็ต้องออกมาทำงานนอกประเทศ
ก็ไม่ได้รวยขึ้นเลย ครับ
นะคะ แล้วก็ เอ่อ อาชญากรรมก็มากขึ้นจากการศึกษาของ
ครับ
ของนานาชาติเนี่ย ทีนี้ มันยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ทำไมพี่ถึงสงสัยว่าเรื่อง เอ่อ เอ่อ Entertainment Complex ที่ไม่เคยอยู่ในนโยบายเนี่ย เอาขึ้นมาเร่งรีบที่สุดมากกว่าเรื่องปากท้องประชาชนหมูแพงนี่ยังไม่เดือดร้อนเท่ากับฉันต้องเข็น
อืม อา ครับ
Entertainment Complex ตึกถล่มก็ยังไม่นั่น
อา ๆมันเพราะอะไรครับ?
พี่ว่าพี่สงสัยว่ามันจะเป็นทุจริตเชิงนโยบายหรือไม่เพราะ
อืม ครับ
หนึ่งกฎหมายชอบกลละ กฎหมายเนี่ยคือคือถ้าเป็นของดีมันต้องเปิดเผยโฆษณาอุ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีประชาชนนั่นอันนี้
ครับ เร่งรีบ
เร่งรีบแบบปกปิด
ครับ
เช่นตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจยังไม่เอาเข้าหลังอภิปรายปั๊บวันรุ่งขึ้นเอาเข้าเลย
ครับ
เสร็จก็ไปดันในสภาแบบเร่งรีบเนี่ยนะคะ และกฎตัวกฎหมายเนี่ย
ครับ
เขียนเนี่ยเหมือนกับไม่ได้เขียนอะไรเลยเขียนให้มีคณะกรรมการบริหารขึ้นมาชุดหนึ่งมีนายกนั่งเป็นประธานมีรัฐมนตรีเต็มไปหมดมีแค่การอยู่นิดหน่อยอ่าแล้วบอกว่าให้อำนาจทั้งหมดเนี่ยให้กรรมการชุดนี้เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ได้หมดมีกี่ที่มีกี่แห่ง
เป็นฝ่ายการเมืองทั้งหมด
อ่า ทั้งเกือบทั้งหมดนะคะก็เท่ากับว่าถ้าสภาผ่านก็ตีเช็คเปล่าให้กรรมการชุดนี้
ครับ ครับ
แล้ว ซ้ำร้ายนะเงินรายได้เนี่ยให้กรรมการชุดนี้จัดสรรก่อนนะ
อืม
ถึงจะเหลือแล้วถึงคืนคลัง
ครับ ครับ
ไม่เหมือนหน่วยงานอื่นๆต้องคืนคลัง
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
อ่ามันเป็นเรื่องที่ เอ่อเห็นชัดเจนแล้วก็
ครับ
เรายังรู้ไหมคะคุณก้องรู้ยังว่าเขาจะมีกี่แห่ง
เขายังไม่บอกนะครับ
เขาจะมีอ่าใช่ไหมเขาจะมีมาตรการอะไรที่จะควบคุมไม่ให้เอ่อเอ่อสิ่งนี้เนี่ยมันไปมอมเมาเยาวชนไปมอมเมาคนยากคนจน
ครับ ครับ
อ่าบอกว่าห้าสิบล้านต้องมีบัญชีเงินฝากไม่มีหรอกค่ะเดี๋ยวก็ไปแปรยติในสภาเหลือ ห้าพัน มั้ง
ครับ
นะรับรองเลยคำพูดพี่ไม่ผิดหรอกว่าแปรยติไม่เหลือหรอกห้าสิบล้านน่ะ
ครับ อืม
ที่กฤษฎีกาทำมานะคะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ทำลับๆล่อๆ ให้อำนาจฝ่ายการเมืองไปตัดสินใจด้วยกรรมการชุดเดียวคนเดียวนั้นเอาเท่ากับเอาอนาคตประเทศทั้งประเทศเนี่ยไปฝากไว้อีกกรรมการชุดนี้
ครับ ครับ
นะแล้วจะตัดสิน ขึ้นเขาลงห้วย ใครค้านไม่ได้ละเพราะเป็นกฎหมายให้อำนาจเขา
ครับ
และ ให้ถามบอกว่าหนึ่งรายได้มาสองทางรายได้ทางตรงก็คือการเก็บภาษีการเก็บ
ครับ ค่าใบอนุญาต
รายได้ ค่าใบอนุญาต
ครับ
ได้เท่าไหร่เองปีละ ห้าพัน ล้านใช่ไหม
ครับ ใช่
ปีละ ห้าพัน ล้านเอา ครบกำหนดสามสิบปีได้แค่ สามหมื่น กว่าล้าน
ครับ
แล้วบอกว่าจะมีคนอันที่สองบอกว่าจะมีคนมาท่องเที่ยวมากขึ้น ถามว่าเขามาเมืองไทยเนี่ย
เขาอยากเล่นบ่อน
เขาอยากมาเที่ยวบ่อนเหรอเขามาอยากมาเรามีอะไรเรามีคนไทยที่
ครับ ครับ
มี hospitality ที่ดียินดีต้อนรับมาอยู่ไทยเนี่ยสบายใจธรรมชาติสวยงามวัฒนธรรมดีใช่ไหมขนบขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมเราดีสถานที่ท่องเที่ยวเราดีทั้งโบราณสถานทั้งสถานท่องเที่ยวธรรมชาติทั้งภูเขาทั้งทะเลเข้ามาเที่ยวแบบนี้แล้วอาหารไทยอร่อย
เขาเรียกว่า ครับ ครับ
นะวัฒนธรรมเราดี เข้ามาเที่ยวแบบนี้แต่ถ้าเกิดมีบ่อนเนี่ยพี่ว่าอย่างแรกเลยนะ
ครับ
ระวังนักท่องเที่ยวจีนจะหายหมด
อืม
อ่าเพราะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย
เขาไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
ไม่สนับสนุนเลยแล้วก็มาเก๊าเนี่ยถ้าหมดหมดอายุ
ครับ
สัมปทานเขาก็ไม่ต่อเขามีวิสัยทัศน์แล้วเขาจะเปลี่ยนมาเก๊าเป็นอะไรเหมือนเขาเปลี่ยนเซินเจิ้นแต่ก่อนเซินเจิ้นสวรรค์แห่งการ
ทำของก๊อบ
ชอบชอบก๊อปอ่าชอบของก๊อปแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นซิลิคอนวัลเลย์
ครับ อา
เขาก็จะเปลี่ยนมาเก๊าให้เป็น tech ด้านใดด้านหนึ่งนะ
ครับ
ดังนั้นนี่นี่คือสิ่งที่พี่ไปเมืองจีนบ่อยมากเพราะพี่ทำหลักสูตร
ครับ
China Business Leader แล้วก็เป็นนายกสมาคม สมาพันธ์สภาสตรีไทยจีนเนี่ยนะ
ครับ
พี่เห็น Entertainment Complex ของจีน เยอะมากนะ ไม่มีบ่อนนะ ที่หนึ่งก็คือที่ยูนานที่อยู่ในคลิปของ ของตอนนี้ออกมา TikTok เต็มเลยเนี่ย
ครับ
ตอนเล่นสงกรานต์เนี่ยอ่าดังนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าการท่องเที่ยว
อา
ไม่ได้เพิ่มหรอก
ครับ
นะเราก็แต่กะสิ่งที่เราจะได้คือหนึ่งคนของเราติดการพนัน นะ เป็นหนี้เป็นสินหมดตัวลักลักวิ่งชิงปล้นขายตัวนะแล้วก็ก่ออาชญากรรมและจะเป็นแหล่งฟอกเงิน
ครับ
นะแหล่งฟอกเงินแหล่ง ทุนเทาทั้งหลายที่จะเข้ามาเพราะเราไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้แบบสิงคโปร์
ครับ ทีนี้ผมอยากถามคุณ คุณหญิงนิดหนึ่งครับ ถ้า ถ้าเกิดรัฐบาลเขาเปลี่ยนมุก เขาไม่ได้ผลักดันตัวร่างนี้เป็นหลัก แต่ว่าอาจจะไปเจรจามาแล้วมีร่างประกบอื่น ๆ คุณหญิงมองว่ามันจะเป็นไปทาง เป็นไปได้ไหมที่มันจะสามารถผลักดันให้บ่อนเกิดขึ้นมาในประเทศไทยได้
เออเอางี้ดีกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยนะมีความจริงใจจริงแล้วไม่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝง
ครับ ครับ
ในเรื่องของทุจริตเชิงนโยบายเนี่ยนะเอ่อคุณต้องกล้าเปิดทุกเรื่องบนโต๊ะเลย
ครับ
แล้วให้ประชาชนทำประชาพิจารณ์พี่พูดเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อืม ครับ
ให้ประชาชนทำประชาพิจารณ์ว่าเอาไม่เอาอนาคตเขาแล้วลองทำสักแห่งหนึ่งแต่ตัวบ่อนนั่นน่ะให้เป็นของรัฐ
ครับ
นะเอ่อรัฐเหมือนเป็นก็กองสลากก็เป็นของรัฐ
เป็น ครับ
ถ้ามันไม่ดีรัฐจะได้เลิกได้แต่คุณไปยกให้เอกชนแล้วเนี่ยเสียค่าโง่สามสิบปีอีก
อื ม ครับ สามสิบ ปี
อ่าตายเลย
อืม ครับ
นะคะนี่จะทำกันแปดแห่งสิบแห่งเนี่ยโอ้โหตายแล้วเรากลายเป็นสวรรค์แห่งวัฒนธรรมเป็นเมืองแห่งศิวิไล แล้วอย่าลืมนะว่าเราใช้คำว่าราชอาณาจักร
ครับ
แปลว่าอาณาจักรที่ปกครองโดยพระมหากษัตริย์ในโลกนี้มีแค่สิบหกประเทศ พี่คนหนึ่งแหละพี่คัดค้านว่าราชอาณาจักรไทย นะจะมี Entertainment Complex ที่ที่ จะมีบ่อนก็จะต้องแบบสิงคโปร์จริงแต่พี่ไม่เชื่อว่าสามารถทำได้มันจะเป็นเหมือนเหมือนฟิลิปปินส์เหมือนเอ่อประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละนะ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้น เราจะเราเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมมีความศิวิไลซ์มีประวัติศาสตร์ที่ดี
ครับ
เอ่อเราจะปล่อยให้ราชอาณาจักรไทย มีภาพลักษณ์เป็นเมือง ของอบายมุขเหรอพี่คนหนึ่งพี่ไม่ยอม
อืม ครับ
นะที่จะทำให้ ทำลายชื่อเสียงประเทศทำลายสถาบัน หลักของเรา
ครับ
นะพี่คนหนึ่งอะพี่ไม่ยอม
มีอีกนิดหนึ่ง มันมีกระแส มีความเห็นมากมายว่า อาจจะมาสร้างที่ท่าเรือคลองเตยซึ่งซึ่งเป็นประเด็นเนี้ย
อ๋อแน่นอน
คุณหญิงในฐานะที่เคยดูแลกทม. มาก่อน มองว่ามันจะส่งผลดีต่อคนกทม. จริงไหมครับ?
คืออย่างนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าจะทำเนี่ยนะท่าเรือคลองเตยเนี่ยพี่สนับสนุนให้ทำเป็นเอ่อ waterfront
ครับ
เอ่อแบบเอาที่ไหนดีออสเตรเลียนะที่ซิดนีย์อย่างเงี้ย
ครับ
ให้วันนี้ถามว่าคนกรุงเทพเนี่ยมีจุดที่จะลงไปดูชมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย จริงๆได้ใหญ่ๆเนี่ยมีไหมไม่มี
ไม่มี มีแต่ของเอกชนครับ
มีเล็กๆต้องอ่าแล้วก็ต้องไปเอ่อเอกชนไปไอคอนสยามไปนู่นไปนี่ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าทำตรงนี้เนี่ยเป็นเอ่อ เอาล่ะไม่ต้องเป็นสวนอย่างเดียวอาจจะมีโรงร้านให้ร้านค้าเล็กๆต่างๆเนี่ยให้เช่า
ครับ
นะแล้วก็มีขายของรับประทานมีภัตตาคารมีคาเฟ่สวยๆเก๋ๆแล้วก็ให้คนเนี่ยสามารถมาชมทิวทัศน์เจ้าพระยาริมน้ำบนพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
อันนี้คือเกิดประโยชน์ต่อประชาชนจะมีฮอลล์คอนเสิร์ตใหญ่ๆที่นั่นไม่เป็นไร
ครับ
มีอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่แต่แผนของเขาพี่เดาว่าเขาจะยกเนี่ย ให้กับบริษัทที่จะมาทำคาสิโนที่ก็ไม่ต้องเสีย
ครับ
ใช้ที่รัฐ
อืมเป็นการร่วมทุนกับท่าเรือไป
อ่า
เพราะกำลังแก้กฎหมายกันอยู่
อ่าใช่เนี่ยแล้วถามว่าเอ่อมันก็คือใช้หน่วยงานเป็นเป็น
อืม เครื่องมือ
เครื่องมือทั้งนั้น
ครับ
นะเป็นใช้หน่วยงานเป็นเครื่องมือทั้งนั้นอ่าอันเนี้ยอย่าไปทำเลย
ครับ
ถ้าทำเนี่ยทำคืนเรียกว่าคืนประโยชน์ให้กับเจ้าของเขาเถอะก็คือคนกรุงเทพคนไทยเนี่ยแหละทั้งประเทศเนี่ยแหละถ้าเราทำแบบนั้นทำแบบซิดนีย์
ครับ ครับ
นะทำแบบหลายๆที่ที่เขามีที่อยู่ริม ริมแม่น้ำริมทะเลเนี่ยแบบนั้นจะดีกว่า
อืมเป็นพื้นที่ส่วนรวมไป
ถูกไหม อ่าใช่
ครับ
คนที่เขาทำบ่อนเนี่ยก็ไปทำอะไรเอ่ออย่างฟลอริดาเนี่ยนะสหรัฐก็ไม่ได้ไปทำที่นั่นสหรัฐไปทำที่
ครับ รับ
เนวาดาที่
อา ครับ กันดาร
ที่อ่าที่ทะเลทราย
ครับ
อ่าใช่ไหมสิงคโปร์ไม่จุดเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเป็นเกาะเล็กมากเขาไม่มีอะไรที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นอกจากการช้อปปิ้ง
ครับ
เขาก็ต้องทำ
หา
ทำเรื่อง entertainment complex และกฎหมายเขาเข้มมากนะแต่เราไม่มีปัญญาทำอย่างเขาหรอกนะคะแต่ของเราเนี่ยริม
ครับ
waterfront สวยๆ
ครับ
นะจะไปดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะมากกว่าเลยด้วยซ้ำไปแต่คุณกลับว่าจะเอาให้เขาสร้างบ่อน
ครับ
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องผลประโยชน์หมด
ครับ